อยากกินต้องได้กิน อี พี ห้ามาแล้วจ้าเมนูที่แอนอยากกินมื้อนี้กำลังฮิตติดกระแสเลยค่ะเมนูนั่นก็คือซุปผักลาวค่ะเขาคือว่าแซ่บคักแซ่บแน่แท้เฮาสิพลาดได้จังใดเนาะจ้า
เมนู ค่ะ ค่ะ
ผักที่แอนใส่มื้อนี้ก็สิมีผักบุ้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผักกวางตุ้งหรือว่าผักกาดดอกบ้านเฮานั่นล่ะจ้าช่วงนี้ผักกวางตุ้งหวานดีดีค่ะบ่ขม
ค่ะ จ้า
ที่จริงแอนมีกระเจี๊ยบเขียวพร้อมเด้ค่ะ
ที่
แต่ว่าลืมเอามาใส่ค่ะเสียดายคักผักมื้อนี้ก็เลยสิมีแค่สองอย่างนี่ล่ะจ้า ส่วนเห็ดที่แอนสิใส่มื้อนี้ก็มีเห็ดชิเมจิค่ะ
ส่วน
แล้วก็มีเห็ดเข็มทองขาดเห็ดหูหนูเด้อจ้า ผู้ใดมักเห็ดอีหยังผู้ใดมักผักอีหยังก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะบ่มีสูตรตายตัวจ้า
ผู้ ค่ะ
เมนูนี้เน้นกินผักเนาะค่ะตอนแรกเห็นผักเจ้าของก็นึกว่ามันสิหน่อยๆค่ะหั่นเสร็จแล้วจนว่าล้นหม้อจ้าพอหั่นผักหั่นหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วแอนก็สิเอาไปล้างจ้าล้างหลายๆน้ำเด้อค่ะ
เมนู ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า
เพื่อความสะอาดหลังจากล้างผักเสร็จเฮาก็สิมาคั่วพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ
อาด
แล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วเฮาก็มาลวกผักต่อเลยจ้าว่าแม่นกระทะใบใหญ่แล้วผักยังล้นกระทะอยู่ค่ะ
ค่ะ จ้า
แต่พอโดนน้ำร้อนแล้วยุบลงก็บ่หลายปานใดดอกจ้า
ค่ะ
ลวกผักบ่ต้องลวกโดนนะค่ะ
จ้า
ลวกจักประมาณ สามถึงห้า นาทีก็พอจ้าสีของผักมันค่อยสิเขียวงามดีค่ะผักสุกแล้วก็ตักไปไว้ในน้ำเย็นได้เลยจ้าแล้วก็มาถึงขั้นตอนการซุปแล้วค่ะบัดที่นี่เทงาคั่วหอมๆกับบักถั่วหอมๆลงไปค่ะ
จ้า ค่ะ จ้า
แล้วก็ตำให้ละเอียดก็ใส่หอมแดงกระเทียมบักพริกที่เฮาคั่วไว้ลงไปจ้าตำไปเรื่อยๆจนมันละเอียดคือกันนั่นล่ะค่ะรู้สึกว่าหอมงาหอมถั่วมากเลยค่ะ
แล้ว จ้า ค่ะ
พอทุกอย่างแหลกดีแล้วเฮาก็สิเอาผักที่เฮาลวกไว้ลงไปค่ะหลังจากนั้นเฮาก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูรสค่ะ
ค่ะ
น้ำปลาร้าแอนใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดเด้อค่ะเขาต้มสุกแล้วก็ปรุงรสมาแล้วจ้าหลังจากนั้นก็ยั่วทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ จ้า
ถ้าเอิ้นว่าซุปผักมันก็ต้องใส่โคกแม่นบ่จ้า หน้าตาสีสันมันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่จานไปซิมกันเลย มาเมืองกันว่ามันสิแซ่บซ้ำซุปหน่อไม้แอนบ่จ้าปาดเมืองไปเมืองมามันบ่แม่นจานน้อยๆเด้นี่ค่ะ
มา จ้า
เป็นแต่กินเบิดบ่จ้าเอาเดี๋ยวมาลองเมืองว่าสิกินเบิดบ่พอแต่ซิมคำแรกเข้าไปจ้ารสชาติก็คือนัวค่ะหอมกลิ่นงากับกลิ่นถั่วมากค่ะสำหรับแอนก็แซ่บแล้วก็กินได้อยู่ค่ะ
ค่ะ เอา พอ จ้า ค่ะ ค่ะ
แอนสิบอกว่ารสชาติเดียวกันกับซุปหน่อไม้แอนเลยค่ะเวลาแอนซุปหน่อไม้แอนมักใส่งาใส่ถั่วอยู่แล้วค่ะรสชาติก็เลยบ่ได้ว้าวปานใดค่ะเปลี่ยนจากหน่อไม้เป็นผักกับเห็ดแค่นั้นล่ะจ้า
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากกินก็ลองเฮ็ดตามคลิปนี้ได้ค่ะเมนูนี้แอนว่าเหมาะกับการกินเล่นมากกว่าค่ะกินกับข้าวแอนว่าน่าสิบ่เข้ากันปานใดจ้า
จ้า ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดอยากกินเบาๆตอนแลงเมนูนี้ก็เหมาะเลยจ้า ตื่นเช้ามาน่าสิระบายดีพร้อมค่ะ
จ้า
เพราะว่าเมนูนี้เน้นผักกับเห็ดเนาะจ้ากินเล่นๆเพลินๆไปก็แซ่บดีอยู่ค่ะ
ค่ะ กิน
ถ้าผู้ใดมีผักอยู่ในตู้เย็นหลายๆเมนูนี้ก็เป็นเมนูล้างตู้เย็นดีอยู่เด้ค่ะแอนว่า
ค่ะ
เคลียร์ช่องผักได้ดีเลยจ้า ถ้าสิให้แอนให้คะแนนเมนูนี้ให้แปดเต็มสิบจ้าออกสองคะแนนเพราะว่ารสชาติมันคล้ายๆกันกับซุปหน่อไม้แอนจ้า
ค่ะ แอน หัก